กลัวที่ไหนกลัวที่ไหนโอ้กลัวที่ไหน ท่านแน่โอ้ไม่ลงครับไม่ลงครับ เฮ้ยแมวมาแมวมาแมวมา ไม่ไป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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้า แมวไม่ได้มาหรอกกูวิ่งหาแมวเอง
Has been caught. A mouse has been tied to a rocket. Watch out for mouse traps. A wedge of cheese has been pushed through.
เฮ้ย ไอ้เกิดมาเลยโอ้โห hitbox hitbox ปฏิหารปะเนี่ยไอ้ hitbox ปฏิหารแล้วอ่ะเนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้ว มุมตีมุมตีช่างแม่นยำยิ่งนัก โอ้ยมันวิ่งเร็วเกินโอ้ยเหี้ยวิ่งโคตรเร็วเลย โคตรแว้นโคตรแว้น มันใส่ชนะโจมตีมาหรือยังไงวะ restack ใหม่นะเดว restack ใหม่นะ restack ใหม่ก่อน restack ใหม่ก่อน เร็วไปเร็วไปมันเร็วไป
You're done for, little.
เพิ่งลุกเออเพิ่งลุกพอดีผมก็เลยลงไปนอนต่อเลย แม่ timing มันดีจริงๆ แมวทำอะไรเราไม่ได้หรอก โอเครู้เรื่องช่วยด้วย ทำไมตานี้มันไม่ใช่ตาของเฟรมเลยโอ้โหใครจะไปตามมันทันวะเนี่ย โอ้ โห ไอ้ speed ไม่ยังเร็ว ปีศาจทัพยังไม่ค่อยอยากจะทันเลย เอาอะวางเอาชัวร์ด้วยเอ้ยกินได้กินได้ เฮ้ยสวยจัดอ้าว ตรงนี้มันยังไงวะไอ้ตรงนี้มันยังไงเนี่ย โอ้ได้อยู่ แม่งเร็วชิบหายเร็วชิบหายแบบเร็วแบบเร็วชิบหาย อืม เอ้ยสวย สวย เอ้ยสวยโอ้ไม่ธรรมดาโอ้ my god
A wedge of cheese has been pushed through.
ไม่ไปทำไมวะ เฮ้ยรอดเฉย โอ้โห โอ้เกิน เฮ้ยเกินไอ้ยังเกินนะเนี่ยเกินไปเกินไปโอ้โห โอ้โหไอ้ยังเกิน โอ้โห ใช่แล้ววะ โอ้ยอาชัดๆ สวย อืม เฟรมยังปลดไม่
A mouse has been caught.
ได้เลยยังขายเยอะเลยอ่ะ ไป <laughs> เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
A mouse has been caught.
สวยเลย เออมือไม่น่าอ่ะ เคสมือไม่น่า hitbox แบบโคตรเวอร์ ลองดิ ลองดิ
Look out for the cheese.
อยากลองละ ไหนลองดิ ปีไงอ่ะ โอ้ <laughs> อ๋อ get ละ get ละเป็นละเป็นละเป็นละอ๋อเป็นละเป็นละเป็นละ โอ้โห แมวแม่งมีเกาะด้วย ไอเรามัวแต่ปีนเขาอยู่ไง
A mouse has been caught.
โอ้ย แม่งโชคดีจังวะ
A mouse has been tied to the rock.
โอ้ย
A mouse has been rescued.
อะไรวะเนี่ย โอ้ชีวิตแม่งบัดซบเกิน ไปละไปละไปละหนีละ
A wedge of cheese has been pushed through.
อัพเอาอัพ ปีนเขานำอัพปีนเขานำฮะยาฮะยาเออแค่นี้แค่นี้เลยเอ้ยใช้ตอนเป็น ใช้ตอนชีได้ไหม
A mouse has been caught. A mouse has been tied to the rocket.
ใช้ตอน ถือชีสก็โอ้ยโอ้ยใช้ตอนถือชีสก็หลุดโอ้กากชะมัด
Bye, have a great time.
เรียบร้อ ย
A mouse has been rescued.
เรียบร้อยชีสตก เยี่ยมเลย
The cat is on top.
ว้าบลงไป pro player อยากโดนฟิวตีจังเลยครับเดินไปหาฟิวดีกว่าเดินไปหาฟิวดีกว่าเอ้ยอยากโดนฟิวตีจังเลยครับอยากโดนฟิวตีจังเลยครับว้าบเฮ้ยว้ายอาจารย์อาจารย์อาจารย์เฮ้ยขี้โกงฟิวแม่งขี้โกงว่ะไม่เป็นไปตามสคริปต์ที่เราวางเอาไว้อะฟิวฟิวต้องแบบโดนพี่จุกจนอ้าเนี่ยปีนทำไมวะโอ้โห step step จุกไหนดีวะเนี่ย <laughs> วิ่งเร็ววิ่งเร็วลงไม่ได้โอ้โหแม่งกระโดดโยนด้วยดีสุดแล้ว skill เนี่ยอ้าวโคตรเท่โอ้ย
Bye, have a great time.
ฟิวหาไม่เจอฟิวหาไม่เจอ ตัวเอ้ยเงี้ยเงี้ยอย่างเนียนอ่านเร็วเร็วโอ้โหโอ้โหโอ้เป็ดอุ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเงี้ยวฮึบ step step
A wedge of cheese has been pushed through.
you know step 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 ว้าว
Traps.
สวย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  ไป
A mouse has been rescued.
โอ้เฮ้ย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 ยังโคตรชอบเลยโอ้ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบไอ้สวยฮู้ โอ้โหแม่งยังเห็น
A mouse has been rescued.
ไอ้ อ้า พอดีขอคูเรเต็ดโอ้ my god ยาโอ้สวยจัง เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ไม่มันเป็นไม่ช่วยนะเฟรมดันเก้าเก้าก่อนนะ โอ้โหแม่งดอกไม้เลยเหรอสูตรไหนวะ อย่างเนียนฮึบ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 อ้า ขอที เอาว่ะเอาว่ะ อ้าสวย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  ไล่ใครไล่ใครไล่ใครยังเร็วไปเปล่ายังเร็วไปเปล่า สวย สวย ฮึบ สวยไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ฮึบฮึบ ฮึบ สวยก็คือเอาไว้ใช้มุมนี้ครับไว้ double jump เดี๋ยวรอ double jump ก่อนมึงจะใจร้ายกับกูไปไหนเนี่ยฮะ อะไรเนี่ย ให้พี่ลุกเดี๋ยวนี้ เราจะสร้างสถานการณ์เอ้ยแมวกำลังไล่เอาไม่ไม่นะ double jump อ้าวโอ้โอ้ปีนข้างแบบเงี้ยโอ้ เยี่ยม
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ